สวัสดีครับ ถ้าไม่มีไม้เรียวในวันนั้น คุณค่าความสำคัญคงสิ้นสูญ คิดถึงค่าไม้เรียวที่เกื้อกูล เป็นมุมดีทวีคูณตลอดมา เป็นวิถีโบราณแต่กาลก่อน ฤทธิ์ไม้เรียวยังกำจรสะท้อนค่า ถึงเจ็บช้ำก็จดจำตลอดมา จนไม่กล้ากระทำผิดคิดก็กลัว เห็นคลิปของต่างชาติใช้ฟาดกัน ทำโทษคนก่อปัญหาให้ปวดหัว พวกเด็กแว้นก่อวิวาทอันน่ากลัว เมื่อจับตัวมาได้ฟาดให้พอ ทำกฎหมายใช้บัญญัติจัดให้ถ้วน เป็นกฎหมายตราประมวลได้ไหมหนอ ถ้าเจ็บได้ให้เฆี่ยนไม่ต้องรอ เป็นไปตามบัญญัติข้อมนเทียนบาน เอาให้เจ็บเหน็บให้ช้ำย้ำให้เข็ด ถือว่าเป็นไม้เด็ดน่าปรับเปลี่ยน เอาให้เจ็บจนระบมจนอาเจียน เพื่อขจัดพวกเด็กเกรียนที่น่าทำ ต่างบ้านต่างเมืองเรื่องเหล่านี้ เขาจะใช้ไม้เรียวตีเพื่อแก้ไข อยากให้มีการเปลี่ยนปรับกับเด็กไทยต้องตัดใจไม่ดราม่าเดินหน้าชน ครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจใคร แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในแบบของเราเอง กำลังใจมันก็ไม่ต่างจากร่ม เพราะมันไม่สามารถหยุดพายุฝนหยุดปัญหาหรืออุปสรรคได้ กำลังใจที่เข้ามาได้ แต่มันเป็นสิ่งที่จะพาเราก้าวผ่านอุปสรรค ปัญหาและจะนำเราไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทาง แห่งความสำเร็จได้ กำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกๆคนให้มีจิตใจที่ดีงามและมีความตั้งใจที่จะต่อสู้กับทุกปัญหา กำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของผู้คนเรานะครับ